Skin ปืนสกาไททันนะครับ คู่กับ skin ลูกซองยาวอีโวสีแดงอันนี้เลยนะครับ ก็ทั้งสองกระบอกนี้ได้มาจากกิจกรรม ที่ถ้าเล่นครบเวลาก็ จะได้โทเค็นแล้วก็เอาโทเค็นไปแลก skin ปืน นะครับ ก็มีหลายกระบอกนะ มี เอ็ม โฟร์ แล้วก็สองยาวแล้วก็สกา มีหลาย skin เลย <coughs> ก็ จะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มาเช่าเล่นกัน นี้จะมาลง rank Diamond ด้วยเซตสกา ไททันและซองยาวอีโว ก็ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ ผมจะโดด อ่า บ่อโคลนเลย เพราะไม่รู้ว่าด้วยว่าจะไปโดดไหนดี ที่นี่แหละ โอ้ <coughs> ประมาณสี่คนนะครับ อืม สอง เฮ้ย เออ สอง สองคน เฮ้ย สามปะ เมื่อกี้เหมือนจะออกไปแล้วมันก็วนกลับเข้ามา ผมลืมเอานกมา เฮ้ย มีคนลง ใกล้มาก ใกล้สุดๆ โอ้ย ได้ตอนยาวเลยนะ ต้นเกม ดีมาก อัพก่อนเลย เดี๋ยวยิงสู้ไม่ได้ เฮ้ย มีคนมานะครับ น่าจะข้างบน เฮ้ย ข้าง ข้างล่างครับ จบแล้ว โอ้ย พลังแห่งการอัดคลิป เพื่อให้ฉันรอดที เฮ้ย เชื่อได้จริง เชี่ย ของจริงว่ะ พลังแห่งการอัดคลิปนะ คนดู รอดเลยอะ เฮ้ย มีคนอีกแล้ว ลูกกระสุนผมมีนิดเดียวด้วย นี่นะ เจ็บอยู่ ตรงนี้ผมได้พอดี เฮ้ย ลูกกระสุนเหลือน้อยมาก เหลือแค่สี่นัด เฮ้ย เราได้ตะกะ อันนี้ผมโดดใส่เลยนะ โอ้ ปิดได้พอดีสามนัด ตอนนี้มีลูกกระสุนลูกซองมาให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บตัวข้างนอกต่อเลย อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย นี่ไงตัวปัด ปัดแล้ว เขาเจ็บอยู่นะ โดนยิงไปเม็ดสองเม็ด เฮ้ย หาย เร็วมาก ผมมองไม่ทันอ่ะ ถ้ามีเสียงพัดลมเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับ อืม หายไปไหนแล้วอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ เฮ้ย หายไปไหนจริงๆนะเนี่ย หาไม่เจอ หายตัวไปแล้วเฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เขายิงตัวนู้นอยู่ ผมจะเก็บตรงนี้ก่อนนะ อ่า ผมเห็นเขาแล้ว เขาตาย ผมรอเก็บตัวนู้นต่อ เดี๋ยวผมเผลอโยก เราลงก่อนนะ เดี๋ยวว่าจะโดนสอย แลกกระเป๋าสามแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยแม็ก อ๋อ โอเค ครบ แล้วเราไปดู ไปเคลียร์ตัวข้างนอกต่อ ว่าเขายังอยู่วะ เขาน่าจะเข้าวงนะ วิ่งไปทางซ้ายด้วยเลย จะได้เจอ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ ไม่น่า น่าจะโดนยิง เฮ้ย นั่นไง ใช่ปะ โอ้โห ไม่ใช่ เฮ้ย ผมเจอแล้ว ใครไม่รู้ มันเหมือนบอทเลยอ่ะ โอ้โห แล้วผมยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ย ยิง ยิงไม่โดนเฉย นี่สเต็ปอะไร ตอนนั้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ผมหาไม่เจอแล้วล่ะ ตอนนั้นอะไม่รู้ว่ามันหนีไปไหน เฮ้ย มีคนอะไรอ่ะ อะไรคือสีแดงๆอ่ะ อันนี้ไม่รู้จริง อ๋อ มันคืออะไร แดงๆ ไปแลกชิปอัพสกาเพิ่มดีกว่า อืม กับระเบิด เฮ้ย ปอกเก็บเสียงดีกว่า ดีป่าวะ เอาไปดีกว่า ถ้าเจอสกายเวลสองนี่เซ็งเลยนะ เฮ้ย ได้ยินเสียงปืนนะ มีคนใส่ปลอกเก็บเสียงยิงอยู่แถวนี้นะครับ เฮ้ย นี่ไง ฮึมฮึมดันเลย ดันเลยอย่างนี้ มาดูกันว่า เฮ้ยเฮียอุ้ยขับยา อุ้ยเว้ยเว้ย จะตาย จะตายตัวนี้ผมจะสวน ผมจะตายจริงผมจะตายจริง เราออกออกตรงนี้นะผมดักนะ เขาไม่ตาย ผมยิงหมดแม็กอะ เฮ้ย โอ้โหตัวนี้น่ากลัว โกโก้กลัว หลบหลังนี่ก่อนแล้วกัน หลบนี่แหละ เฮ้ย ผมเห็นนะ ทางซ้าย จะพยายามเล่น safe safe เฮ้ย อยู่หลังฟางแน่เลย ยิง อ่ะโดน นี่คือเขาจะหลบอีกฝั่งอ่ะ ผมก็เลยดัน ฮึม เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเจ็บนั่นอ่ะ เออ <laughs> พอเก็บเสียงแล้วเนี่ย ต้องมาแถวนี้ว่ะ <coughs> มีชิปด้วย ดีจะได้อัพเป็นสกาสาม วันนี้จะมาสามนัดครั้ง แถวนี้มีไหมนะ ปล่อยโดนเช็คนะ อุ้ย วงแรง วงแรง เฮ้ยไม่เห็นคนนะ ตรงนั้นอะ ชุดแดงๆ อยู่แถวนี้แน่เลย น่าจะบ้านหลังข้างหน้า ผมชาร์จเลยนะ เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว ไปนู่นแล้ว หลังไปน่าจะมานี่แล้วนะครับ ขึ้นมาข้างบนมันจะได้เปรียบไหมนะ รอเก็บตัวหลุด มันต้องเป็นบ้านสองชั้นนะ เฮ้ย มีคนปล่อยโดรนเฮ้ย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 สกาไททันช่างอันตรายจริงๆ เฮ้ย เขายิงเรางั้นเลยอ่ะ ไม่เช็คหน่อยเหรอ ยังไงดี เฮ้ย ได้อยู่นะ เฮ้ย โห จบแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ อืม ผมตั้งที่ดีดฟรีเลยอ่ะ ขึ้นไงอ่ะ ลองดูนะ ขึ้นเราขึ้นอีกเชียงหน่อย ขึ้นมาทางนี้ ได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาบอกบอกกับคนข้างบน เฮ้ย มีปะเช็คก่อนเลย โอเค ไม่น่ามีแล้วนะ อากาศเอ้ย อะไรอะ อะไรอะ มันจะได้เหมือนมีคนเดินอะ สแกนโดนก่อน เฮ้ย เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนี่หว่า ดูกันว่าจะได้หนึ่งจะได้ที่หนึ่งไหมนะครับ ระเบิดผมสิบหกลูกอะ น่าจะอยู่ข้างล่าง ปาอากาศเลยนะ กะเอาตายอะ มาเดียว เฮ้ยเขาตายนั่นน่ะเรียบร้อย สำหรับสกาไททันนะครับ ก็เป็น skin ปืนที่แจกฟรีแล้วก็ดีเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ก็แนะนำให้แลกมาลองใช้ดูนะ แล้วก็ skin ลูกซองอีโวนี่ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะ ก็เป็นอีก skin ปืนหนึ่งที่ดี เพราะว่าอัตราการยิงสองความเร็ว reload แต่ว่าลบ magazine ก็ ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ดีเลยแหละ ยังได้นะ ก็ดีเลย ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอสักห้าไลค์นะ Thank you.